ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง Cookie Land Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop มาครับทุกคนครับมาลุย rank กันครับขึ้น rank นะครับ พันเก้า นั่นเองนะครับตอนนี้เรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นั่นเองนะครับชนะไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เสมอ ห้าสิบสาม แล้วก็แพ้ไป เก้าสิบสอง นะครับทุกคนก็ถือว่าแพ้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเราต้องลุ้นให้ชนะอย่างเดียวนะครับทีมที่เราใช้นะครับนี่เลยครับ long ball counter กับแผน สี่ สาม สาม นะครับอ่า สี่ สาม สาม นะนี่เป็นหน้าต่ำ เอส เอส หนึ่ง นะครับแล้วก็แท็กติก Individual Code นะครับผมจะปรับแค่ตัวเดียวนะครับ Counter Target นั่นเองนะครับจะให้เอโต้คนเดียวนะครับมาวิ่งคอยยิงประตูจบสกอร์นั่นเองนะครับนี่ครับแล้วก็ลายเส้นนะครับที่ผมปรับมานั่นเองนะครับแล้วก็แท็กติกทีมนะครับนี่แล้วก็ปรับให้มาโขกลูกเตะมุมด้วยนะครับตัวรามแล้วก็ฟานไดนั่นเองนะครับนะ back four นะครับสี่ตัวนะครับแล้วก็ทำการสุ่มไปเลยครับทุกคนบอกเลยครับระบบสุ่ม rank นะครับโคตร bug จริงๆนะครับทุกคนเออรอดูนะครับเนี่ยมาแล้วก็สุ่มมาครับปั๊บเน็ตสี่ขีดแบบนี้ครับมากดมาแล้วก็ลุ้นครับว่าเจอกับ rank ดีไหนนะครับแล้วก็ลุ้นด้วยนี่ครับ rank อันดับหนึ่งครับทุกคนนี่โอ้โหสังเกตดีๆครับ rank อันดับหนึ่งครับไม่เป็นใครนะทีมเราเองนะครับอืมโอ้โหงงเลยครับสุ่ม rank มาแบบ bug ๆนะครับของเราขึ้นเป็น rank อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับเฉยเลยนะครับโอ้โหตอนแรกตกใจนะครับนึกว่าทีมฝ่ายตรงข้าม rank อันดับหนึ่งนะเออมาดูเป็นของเราเฉยเลยนะครับนะนี่ครับแล้วก็เช็คความพร้อมความฟิตของนักเตะนะครับทีมฝ่ายตรงข้าม long ball counter เหมือนกันนะครับอืมดูครับเดชองนะครับเป็น สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับหน้าต่ำรุดกุลลิตโอ้โหบอกเลยรุดกุลลิตตัวนี้โคตรโหดนะครับเมสซี่นะครับลูมินิเก้เอวีเอล่านะครับของเราคันโตนานะครับเอโต้แล้วก็ลูมินิเก้นั่นเองนะครับมาดูกันครับทุกคนเราต้องลุ้นให้ชนะอย่างเดียวนะถึงจะเก็บแต้มได้ถ้าแพ้นี่บอกเลยลบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเออถ้าเราชนะนะครับน่าจะบวกประมาณเจ็ดหรือแปดหรือเก้านะครับอ่าเท่านั้นนะเออถ้าลบนี่ครับโหสามสิบเลยนะอย่างน้อยต้องมียี่สิบห้าขึ้นนะครับอ่าต้องลบไปต้องลุ้นให้ชนะอย่างเดียวไม่ต้องไม่แพ้นะครับ แรงอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเฉยเลยนะครับมา ต้องการชนะนะครับบอกเลยครับขึ้นมาตอนนี้ไม่มีทีมไหนอ่อนแน่นอนครับ มีแต่ทีมตึงๆครับมาที่ไปดีครับ ไปดี บิ๊กไทม์นะครับ มาลูมินิเก้ไม่ถึงครับมารินีดักได้ ฟันได้คืนมา บุฟฟันครับออกบอลยาวๆอาลองโซเก็บไม่ได้ครับสตีเวนเจอราร์ด ให้มาที่ลูมินิเก้เมสซี่ บนครับเบอร์ลิงแฮมเบอร์ลิงแฮมจ่ายมาเกือบทะลุครับ โอ้โหอาลองโซครับยังมาดักเอาไว้ได้ทัน มา ไปดีครับลูมินิเก้ยกออกมาให้กับคันโตนาเอาบอลลงบอลลงเบียดเบียดอยู่มารินี่ครับแข็งกว่า โอ้โหยังเหลี่ยมดีกว่านะครับเออ ตอนผมเล่นนะครับทุกคนก็ยังไม่รู้เลยนะว่าผมอยู่แรงอันดับหนึ่งนะครับโอ้พอนึกว่าทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับแรงอันดับหนึ่งนะอืม แทงมาจากนี้ลูมินิเก้หลุดแล้วก็ไซก้อยโอ้โหเซฟได้ปลายมือสำหรับบุฟฟอน ยังอยู่ครับ เขาก็ได้ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูครับบุฟฟอน บุฟฟอนยกยาวๆออกมาเอโต้เก็บได้ครับมา กลางโล่งทีเดียวเอโต้ ฟันได้ปั๊มมาได้ปั๊มมาได้เอโต้ให้มาเปดี้เปดี้ยังไงเอียงปั่นเรียบร้อยครับโอ้โหเอียงปั่นโค้งๆเลยครับนี่นี่ครับเปดี้ โค้งนี้เห็นจังหวะนี้ โอ้โหโคตรสวยครับ หนึ่งศูนย์ มาแล้วครับนาทีที่ยี่สิบสี่นะครับเปดี้ big time นะครับ box to box นี่ครับทำงานแล้วครับ โอ้โหสุดสวยจริงๆจังหวะนี้เปดี้ครับ ขึ้นมาเป็นนาทีที่ยี่สิบห้านั่นเองนะครับนับหนึ่ง มา ฟันได้ครับให้มาที่ตุราม ตุรามยกยาวๆมาเหมือนกันครับ เวลาเสร็จคันโตน่าครับ มาอาลองโซแล้วก็ลูมินิเก้โอ้โหเจอตุรามเข้าเร็วครับ ซินวาดักได้ ยกออกมาจังหวะนี้ครับโขกมาได้อาลองโซจ่ายมาลูมินิเก้หลุดหลุดไหมจะโยกมายิงเองครับโอ้โหฟานไดยังดักอยู่ครับ มาเราดักได้อีกแล้ว ซินวาครับเล่นยากเกินไปแล้ว กุนลิต เมซี่ต้องระวังเมซี่กับกุนลิตดีๆนะครับ หน้าสามตัวเขาอันตรายทั้งสามเลยครับโขกมาจังหวะนี้ ยังปัดเอาไว้ได้ครับโอ้โหยังสกัดออกมาครับ เจอราร์ดติดครับซินวา ซินวาจ่ายมายังเก็บได้ครับมาเอโตเอโตโยกอยู่โยก เตะอัดเลยจังหวะนี้มา ก็ได้ลูกทุ่มบ้างครับโอ้โหไม่ได้เฉยเลยครับ หน้าบอลจะโดนเรานะครับ เสียลูกทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับช่วงท้ายเกมครึ่งแรกนะครับ ตุรามครับ ให้มาที่เบลลิงแฮม กุนลิต เจอราร์ด สตีเวน เจอราร์ดจ่ายมาให้กับกุนลิตเอียงปั่นยิง จังหวะนี้ครับ ไม่ดี เวลาเก็บ เจอราร์ด คอตาคุตา จ่ายเข้ากลางมา ลูมิเก้จะจ่ายจังหวะเดียว เก็บได้ที่เมสซี่จะจ่ายมาครับ โอ้โห เราต้องสกัดออกมาก่อน เกือบหายเหมือนกันครับ ก็หมดครึ่งแรกไปเลยครับ เราก็ออกนำไปก่อนนะครับ นาที ยี่สิบห้า นะครับ จากเบดี้นะครับ หนึ่งศูนย์ การครองบอลของเรานะครับ ช่วงท้ายเกมนะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบเท่ากันเลยนะครับ สองครั้งของเราได้มา หนึ่ง ประตูนั่นเองนะครับ มาลุยกันต่อครึ่งหลังครับ ถ้าเราเอาชนะได้นะครับ ทุกคนการันตีแรงพันเก้าแน่นอนนะครับ ก่อนรีแรงวันพฤหัสนี้นะครับ ทุกคน ใครที่ยังไม่ขึ้นนะครับ ดิวิชั่นหนึ่ง ดิวิชั่นสอง หรือว่า ดิวิชั่นสาม นะครับ ยังไม่เคยขึ้นก็รีบๆหน่อยนะครับ วันพฤหัสนี้นะครับ รีแรงแล้วนะครับ เก้าโมงเช้านั่นเอง อูรีครับ อูรีเฮอร์เนสครับ ออกบอลยาวๆมาฟานได พักไม่ได้ครับ แต่ลงมาเก็บไม่ได้ครับ มารินี่ไปดี้จังหวะเดียว อลองโซ คันโตนา มา ลูมินิเกะจ่ายมาจังหวะนี้ โอ้โห ยังติดส้นเท้าครับ ยังเก็บได้ ออกมาที่เปดี้ เปดี้ครับ ตรงวนนี้ก่อนครับ ตัวเล็กกว่า แล้วก็เปิด เปิดมาได้ขึ้นโคก ยัง ติดบล็อกครับ สลับเอโต้ มา คอนเนอร์เตะมุมครับ คันโตนา เดริคันโตนาครับ เปิดขึ้นมาจังหวะหนีขึ้นได้โขก ยังปัดเอาไว้ได้ซ้ำ โอ้โห ยังอยู่ครับ บุฟฟอนยังเซฟเอาไว้ได้ครับ มา ได้อีกครั้งหนึ่งครับ คันโตนาเหมือนเดิมครับ เรียกนักเตะเข้ามาหกหลาเหมือนเดิม เปิดเข้ามาจังหวะหนีตัวรามขึ้นโคก ปัดคุกคิกสกัดมาได้ ลูมินิเกะยิง ติด โอนโกนะครับ จังหวะนี้ต้องดูครับ นี่ครับ คันโตนา ตุรามขึ้นโคครับ ปัดอีกแล้วครับ แต่จิ้มมาได้ครับ แล้วก็ลูมินิเกะยิงครับ น่าจะติดมารินี่นะครับ โอนโกเข้าไป นาทีที่ ห้าสิบเก้า นะครับ สองศูนย์ ไปแล้วครับ โอ้โห โอกาสมาแล้วนะครับ
Ay, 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 qué desazón debe tener el técnico.
หลังจากนี้เราต้องเล่น
Uno puede esperar que le hagan un gol,
เกมรับเลยนะครับ
pero no de esta forma.
ประมาณสักนาทีที่ เจ็ดสิบ นะครับ เราจะปรับมาเล่นเกมรับสัก สองขีดนะครับ ยิงมาชนเสาซ้ำติดบล็อกมารินี่ มารินี่ ยังสกัดออกมา ลูมินิเก้เก็บเก็บยังไงจะสตันนิ่งก็ช้าเกินไปครับ มา ฟานได้ คืนมาที่ตูรามครับ เอโต ลองโซ่ครับ ไม่ถึงลูมิเก้ครับ บุฟฟอนออกบอลยาวๆมาเหมือนกัน เอโต้ ฟานไดครับ ดักเอาไว้ได้ก่อน อูรี ต้องระวังรุดกุลลิตครับ เคเดนี่ครับยังดักเอาไว้ได้ก่อน ขึ้นหลังมา ที่เดียโก้คอสตาครับ ออกบอลยาวๆมา พัก เอโต้แทง ไม่ทะลุครับ ไม่ถึงคันโตน่านะครับ นิดเดียวครับ เซดับ เนมาลูมินิเก้โอ้โหแบบนี้อูรีหลุดแล้วมาจ่อจอยิง อือหือยังบล็อกเอาไว้ได้ครับ โอ้โหเขายิงช้าเองนะจังหวะนี้มาเราใส่เกมรับไปสองขีดเลยครับ เล่นเกมรับซะบ้างครับ แล้วก็ โขกสกัดได้ไหมโขกเคกอยู่ ยังไงลุดกุลลิตจะสตันนิ่งครับแล้วก็เก็บมาจังหวะนี้ก็ ออฟไซด์ล้ำหน้าไปครับนะ แล้วก็ได้ลูกตั้งเตะจากเส้นประตูครับเดียโก้คอสตา โขเข้ามา เซดอฟ ลุดกุลิต วนออกมาอูลีเฮเนต เคเดนี่ครับมาดักเอาไว้ได้ก่อน ช่วงท้ายเกมนะครับมา สกอร์ยังอยู่ที่ สองศูนย์ เหมือนเดิมเปดี้ โอ้โหเรายังไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับเกมโอ้โหไหลลื่นจริงๆวนกลับมา คันโตนาจ่ายมาเปดี้คุกคิกยังไงได้ไหมยังเก็บได้คันโตนาจะให้เปดี้จะให้เปดี้ไม่ถึง เอโตคันโตนาจ่าย ติด บล็อกนิดหนึ่งครับแต่อลองโซเปดี้เปดี้จะโยกโอ้โหเวลาครับใหญ่ซะเหลือเกิน ดักจังหวะนี้จานหมดไหม ซินว่าเจอกุลลิตนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหก็เอาชนะไปได้นะครับทุกคนสองประตูต่อศูนย์ครับอือหือแรง น่าจะพันเก้าแน่นอนนะครับทุกคนโอ้โหการันตีแล้วเป็นที่เรียบร้อยต้องมาดูกันว่าบวกมากี่ point กี่แต้มนั่นเองนะครับกี่เรตติ้งนะของเราก็เอาชนะไปได้ สองศูนย์ ครับการครองบอล สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบเจ็ดครั้งเลยนะเออก็ได้มานะครับนี่ ของเราก็เป็นเปดี้ครับ เจ็ดจุดห้า เอโต้ เจ็ดจุดห้า อลองโซ หกจุดห้า นั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นลูมินิเก้นะครับมา มาดูกันเพิ่มมากี่ point กี่แต้มครับ บวกมา เก้าครับเป็น หนึ่งพันเก้าสิบห้า นั่นเองนะครับโอ้โห แต่ว่า ตอนสุ่ม rank ที่แรกนะครับโอ้โห bug จริงๆนะให้เราเป็น rank อันดับหนึ่งเฉยเลยนะครับตอนนี้ก็เป็น rank นะครับขึ้นมาเป็น แปดพันแปดร้อยเก้าสิบ แล้วนะครับทุกคน โอ้โห ก็ชนะไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะครับสำหรับ rank นะครับผมน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะครับในซีซั่นนี้นะครับกับแผนนี้เลยนะครับ สี่ สาม สาม กับ long ball counter นะครับบอกเลยแผนนี้ฮิตมากๆ ใครที่อยากลองเล่นนะครับ ทุกคนก็ลองไปจัดตามแล้วก็ลองเล่นกันดูนะครับทุกคนนะใครที่เล่นแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถมาเม้นต์มาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ